ทางเดินเดินไม่ได้หิมะเยอะเกิน รอบที่แล้วมาไม่หนาวขนาดนี้เลย ไม้ละ
เก้าร้อยเยน
เราก็ถึงเรียบร้อยครับภูเขานรกนะ ออกมาจากร้านโซบะ เด็ดมากร้านนี้ ใครผ่านมาต้องมากินเลยนะ ไว้มาลองกินกันนะสวัสดีครับวันนี้เรา Bagache Channel กลับมาอีกแล้ว ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปและไม่เจอกันนานมาก ควันเยอะแบบนี้ซัปโปโรครับผม ก็วันนี้เป็นวันแรกเราเพิ่งถึงตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองกว่าแล้ว จะไปโรงงานช็อกโกแลตกัน ไม่รู้จะทันไหม ไปตามไปดูครับระหว่างทางเดินไปนะครับ ขึ้นมาประตูสอง ตอนนี้ประมาณลบหกองศา หิมะตกปล่อยๆครับ ทางเดินเดินไม่ได้ หิมะเยอะเกิน รอบที่แล้วมาไม่หนาวขนาดนี้เลย ใครเคยดูรอบที่แล้วตามกดเข้าไปดูได้ลิงก์ข้างบนครับ
มาดูกันว่าเราจะทำงานได้กี่นาทีหนึ่งสองไปกินช็อกโกแลตฟรี
สวัสดีวันที่สองนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อาซาฮิยามะซูนะครับ ตัวเข้าราคา หนึ่งพัน เยน เขาก็จะให้มาแบบแตกต่างลายกันอะไรเงี้ย ก็วันนี้อากาศประมาณลบห้าองศา แต่วันนี้เราใช้รถเช่ารถมานะครับ จากซัปโปโรเมื่อวาน เราเคยมาแล้วแหละจากคลิป Hokkaido คราวที่แล้ว แต่วันนี้เราพาแก๊งที่บ้านมาเนาะ มารอบนี้หนาวกว่ารอบที่แล้วเยอะมาก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเนาะ เพนกวินเดินประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีใกล้ละ โอเค ไปตอนนี้เขาเริ่มตั้งแถวกันแล้ว มีรอบ สิบเอ็ดโมงกับบ่ายสอง ถ้าใครมานะ วันจันทร์ถึงศุกร์กับวันเสาร์อาทิตย์ ก็เวลาไม่เหมือนกัน รีบไป โอ้ย เย็นมืออีกแล้วนี่ฮะ มาดูเพนกวิน
โห คนรอเต็มเลยสิบตัว แล้วก็เดิน แล้วก็ล้ม เดินเดินเดินเนี่ย คนรอเต็มเลย แต่น้องมีอยู่สิบตัว นึกว่าจะมีเยอะกว่านี
นี่เป็นไฮไลท์เขาเป็นอย่างนี้แหละ
้ ไฮไลท์เกิน นักแสดงชุดเดิม
รู้ได้ไง เขาเปลี่ยนตัวเธอก็ไม่รู้หรอก
จำได้ จำได้ เออใครโยนมา
หิมะตกเรียบร้อยสำหรับเพนกวินเมื่อกี้นะฮะ ยังน่ารักเหมือนเดิม ถ้าใครมีโอกาสแวะมาอาซาฮิยามะซูนะครับ ค่าเข้าคนละ หนึ่งพัน เยน เราเก็บบรรยากาศที่นี่ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นไปราเมงวิลเลจกันนะฮะ ไป โอเค ตอนนี้อยู่ที่ราเมงวิลเลจแล้วครับ นึกออกยังจะกินร้านไหน
อยากกินข้าวมันไก่
เพิ่งวันที่สองยังคิดถึงอาหารไทยแล้วโอเคสรุปกินร้านแรก
ไม่กินอะไร
ไม่รู้กินร้านไหนเลือกไม่ถูก
กินร้านแรกเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะว่ามีคนไทยมากิน
มันมีแทบทุกร้านเลย คนไทยมากินอ่ะ บางทีเขาติดป้ายข้างใน
ไม่ไม่แต่ว่ามีรีวิวไง นี่นี่ให้เขาดูสิ นี่เจมส์เรืองศักดิ์แสดงว่าร้านนี้คือคนไทยมากินเยอะมาก
หลังจากที่เข้ามาสั่งไปสองอย่างนะครับ อาซาฮิคาวะ soy sauce ราเมง แล้วก็ซอสราเมง มีแบบว่า half size สำหรับคนที่ไม่อยากกินเยอะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าไซส์ปกติกับ half size จะต่างกันยังไง แล้วก็รสชาติ ถ้าทุกคนเห็นไซส์ชามมาแล้วก็ใหญ่มาก ถ้าใครกลัวกินไม่หมดร้านนี้ก็ต้องสั่ง half นะครับ ชื่อร้านไบโคเคนอะไรสักอย่าง soy sauce ก็อร่อยนะ คล้ายๆโชยุ เข้มข้นเหมือนผสมผสมมิโซะนิดหน่อย ในชามก็จะมีหมูแบบชาชูอะไรเงี้ย อร่อยอร่อย เส้นก็นุ่มมาก อืม อ่ะ กินแล้ว ก็หลังจากที่กินเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดเมื่อกี้ มันประมาณ ห้าพันสี่ร้อย เยนครับ หนึ่งชามเล็กแล้วก็อีก สามสี่ ชามใหญ่เท่านั้นเอง ก็ถามว่าถูกไหมก็ถูกนะ ด้วยปริมาณก็ค่อนข้างถูก แล้วตอนนี้ก็เรามาเดินช้อปปิ้งกันต่อ แถวนี้ก็จะมีร้าน เอ่อ ยูนิโคด้านหลังตรงนู้น เอ บี ซี Mart ไดโซ แล้วตอนนี้หิมะก็ตกอย่างต่อเนื่อง เราก็เข้าไปช้อปปิ้ง มีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกับคนขับรถที่ ขับมาให้เมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะไปเจออีกทีที่ซัปโปโรเลยแล้วกันเนาะ โอเค ไป ถึงสวนโอเรลิแล้วฮะ ก็ซัปโปโรทีวีทาวเวอร์ ก็ที่ที่เรามาเขาดาวปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่มีโควิดนั่นแหละ ปีนี้ยังมีต้นคริสต์มาสอยู่เลย หลังปีใหม่ ตอนนี้หิมะไม่ตกแล้ว บรรยากาศดีจุง พระจันทร์ด้วย โอเค ก็ได้ขึ้นมาเรียบร้อย ก็คนละ หนึ่งพัน เยน ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็ชมเมืองได้รอบเลย ลุยกันต่อเนาะ ตอนนี้ move มาทานุกิโคจิแล้วครับ ก็หาอะไรกินกันตอนเย็น ตั้งแต่ เจ อาร์ Sapporo เดินทะลุมาโอโดริ เพื่อขึ้น Sapporo ที วี Tower แล้วก็ เดินตรงมานี้ได้เลย จริงๆมันสามารถทะลุถึงโรงแรมได้เลยนะ ไม่ต้องนั่งรถไฟก็ได้ หรือถ้าใครอยากนั่งรถไฟก็สองสถานี สรุปคือกินร้านยากินิคุไลนะฮะ ก็ ร้านที่มีที่ไทยนั่นแหละ มาลองกินที่นี่ แต่ตัวเนื้อไม่เหมือนกับบ้านเราเท่าไหร่ แต่หมูอร่อย หมูกลายเป็นอร่อยเฉย ส่วนราคาก็โอเค ไม่แรงมาก ถ้าไม่รู้ใครจะกินอะไรอยากมาลองที่ไทยกับที่นี่เหมือนกันไหมก็มาลองกันได้นะฮะ ขออนุญาตไปพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกัน เรามาดูกันว่าพรุ่งนี้จะไปไหนกันฮะ ไป วันนี้วันที่สามนะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ล็อบบี้ วันนี้ตื่นมาอากาศหนึ่งองศา แต่ว่าหิมะตกแรงมาก อาจจะไม่เสี่ยงถ่ายเดินเนาะ แต่เดี๋ยวไปตลาดปลากัน เดี๋ยวบ่ายเราก็จะโอตารุกันต่อ โอเค ไป อันนี้ตรงข้ามนิโจมาร์เก็ตนี่ ราคาโอเคนะ ของสดอยู่ เมื่อกี้หมดไปประมาณ หมื่นสามพัน เยน ใครชอบแบบรสชาติไทยๆก็พกน้ำจิ้มซีฟู้ดมากินกันด้วย อย่างเราเป็นต้น ก็เดี๋ยวตอนนี้ไปซัปโปโร station นะฮะ ไปโอตารุโอเค ถึงเรียบร้อยครับ เมืองโอตารุคนเยอะมาก และหิมะตกหนักมาก ถ้าใครหิวก็เดินมาจากสถานีรถไฟแล้วลงรถมาปุ๊บเดินมาปุ๊บที่สถานี station มีของกินเพียบ แล้วก็มีล็อกเกอร์ด้วยสำหรับใครที่อยากฝากกระเป๋า ก็จะได้เดินเที่ยวกันสะดวกถึงเรียบร้อยครับคลองโอตารุก็เดินจากรถไฟมาประมาณ สิบห้า นาที หิมะไม่ตกก็จะโอเค มีลมนิดหน่อย เดินก็ต้องระวังนิดนึง แต่วันนี้มาแดดออก หิมะมันเพิ่งจะละลาย อากาศไม่หนาวมาก แต่ลมแรงจัดเลย ก็เดี๋ยวจ่อจากคลองตรงนี้แล้วก็ตรงไปเป็นถนนคนเดินตรงนู้น นี่ละ เดี๋ยวไปถนนคนเดินกันต่อ เรียกว่าถนนคนเดินมั้งไม่รู้นะ แต่สุดทางนี่เป็นหอนาฬิกากับพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะครับ เละเทะ ตั้งใจเดินนิดนึง ไดฟุกุสตรอเบอรี่
อืม อืม เหรอ
เท่าไหร่
สามร้อยเยน อืม เดี๋ยวกินสตรอเบอรี่ให้ดู
เจ็ดสิบห้าบาท
อืม สตรอเบอรี่หวานมาก
เขาใส่น้ำตาลไปเมื่อกี้เห็น
เออ ใช่ เห็นไอ้นี่ใส่ของทศกร อืม อืม
ไดฟุกุ มัทฉะสตรอเบอรี่
อุ้ยน้ำลายยืด
อืม อืม มัทฉะมันจะจืดๆหน่อย ได้สตรอเบอรี่เข้าไปตัด สตรอเบอรี่เปรี้ยวหวาน อืม มาลองกัน ข้างร้าน ซัปโปโรดรักสโตร์
เมื่อกี้เรากินไอ้นี่ไปแล้ว ไดฟูกุ ชาเขียว ถามว่าชอบกินชาเขียวไหม เปล่า แค่อยากลอง อุ้ยเนื้อสัมผัสมันดีมากเลยอ่ะ อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันแบบเป็นชาเขียวแบบ ชาเขียวจริงๆอ่ะ อืม อร่อยนะ หกร้อยยี่สิบหกเยน
Hokkaido วากิวบีฟย่างน่ากินมาก ไม้ละเก้าร้อยเยน เลยโดนไปสองไม้ครับ
กินไอติมเสร็จแล้วซื้ออะไรต่อ
ซื้อเนื้อดิ ซื้อเนื้อดิ ไม้ละ
เก้าร้อยเยน แต่ว่าหอมมากเลย
อืม อืม
โอ้ย อยู่ดีก็ยิ้มคนเดียวแบบไม่มีสาเหตุ
เละเทะอยู่แล้ว ของดีอยู่แล้วอันเนี้ย อ่ะ ไม่เชื่อลอง
มันจะแค่ไหนกันเชียว กระดาษยัดเป็นอย่างนี้นะ อืม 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 เหนียวนิดนึงแต่ว่าหอมมาก หอมแบบ หอมมาก อืม ดูดิ อืม คุ้ม
ก็ข้างหลังเรานี้ก็คือพิพิธภัณฑ์กลองดนตรีนะครับ ที่ข้างหน้ามีนาฬิกาโบราณ ซึ่งมีอยู่สองอันแล้วมั้งทั่วโลกนะ เข้าไปดูบรรยากาศข้างในสวยเลย มีประมาณสามชั้นสี่ชั้นนะฮะ เดินไม่ทั่วเหมือนกัน เดินแวบๆก็ออกมาแล้ว สวัสดีวันที่สี่ครับ ก็วันนี้อยู่หุบเขานรกนะครับ เมื่อเช้าเดินทางมาโดยโฮกุโตะเอ็กซ์เพรสนะชั่วโมงกว่า ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถบัส โอเค ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยสำหรับภูเขานรกนะครับ นั่งรถมาลงสถานีโนโบริเบสึแล้วก็ต่อบัสมาอีกประมาณ สิบห้า นาที หรือประมาณ ยี่สิบ นาทีนั่นแหละ ก็ตอนลงก็ลงที่สถานีโนโบริเบสึออนเซ็นแล้วก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงภูเขาไฟเด้อยิ่งเมื่อกี้ก็คือต้องเดินไปซื้อตั๋วที่ตู้ แล้วก็มันมีตั๋วแบบไปกลับ หกร้อยสี่สิบ เยนคนละนะ ก็ตรงบัตรก็จะมีเขียนว่า go กับ back พอซื้อตั๋วเสร็จก็ขึ้นรถได้เลย แล้วก็ค่อยมาหย่อนตอนลง ร้านข้างหลังนี้คือขายน้ำผึ้งยูสุแล้วก็เป็นเหมือนหัวเชื้อ แล้วเราเอาไปผสมเอง น้ำร้อนก็ได้หรือว่า ผสมโซดาก็ได้ เมื่อวานลองชิมแล้วดีมาก สมัครสมาชิกฟรีแล้วก็ลดได้ลดราคา แล้วก็ทำ tax refund ได้ เราก็ถึงเรียบร้อยครับภูเขานรกนะ เป็นเวิร์กกว้างๆ ทางขึ้นก็ลื่นนิดนึงวันนี้หิมะละลายพอดี แดดออกอย่างแรงคนเดินเที่ยวกันเยอะแยะมากมาย ใครไม่ชอบกินกำมะถันก็เตรียมแมสเตรียมอะไรมานิดนึง แต่วันที่มานี่ไม่ฉุนมาก แล้วก็หิมะไม่ตก สบายๆ ไปชมบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า ไป ทางเดินวันนี้ก็จะลำบากนิดนึงนะฮะ เพราะว่าหิมะละลาย ประมาณนี้เนาะ เดินลงไปแล้วก็เดินขึ้นมาแหละ เหนื่อยตรงที่ว่าต้องคอยระวังเดินตลอดเมื่อยขาอะไรเงี้ย ใครมาก็ระวังระวังเนาะ คงไปหาอะไรกินแล้วก็กลับซัปโปโร เดินเล่นซัปโปโรดีกว่า เย็นนี้วันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้เช้าก็กลับไฟเช้า สิบเอ็ดโมง
วิธีส่งครัว บนน้ำแข็งหิมะ นะครับ เราต้อง กางตัวออก เพื่อถ่ายเทน้ำหนักไม่ให้เราลื่น นะเห็นไหมนี่เราก็ไม่ลื่นละ
ก็พวกเราเพิ่งออกมาจากร้านราเมง ไม่ใช่ ออกมาจากร้านโซบะนะทุกคน เด็ดมากร้านนี้ ใครผ่านมาต้องมากินเลยนะ เดี๋ยวปักหมุดเอาไว้ให้ ราคาไม่แรงด้วยชามละพันได้มั้งพันเยนประมาณนั้นโซบะเย็นอร่อยมาก เดินมาเนี่ยเออลงบัสจากที่มาจาก เจ อาร์ แล้วก็เดินขึ้นมานิดเดียวเอง หลังที่ห้า ขวามือตึกดำๆหน่อย อร่อยมาก ไว้มาลองกินกันนะ เราจะขอปิดคลิปตรงนี้เลย สี่วันสามคืนของ Hokkaido เนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วย ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเที่ยวญี่ปุ่นได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย